จะไปกดตังค์ให้คนงาน ค่ะเพราะว่า เราจะไปกดตังค์พอดีแต่ทีนี้เราเห็นลอตเตอรี่ก่อนที่เขามาขายเนี่ยคือเขาคือสวนกันทางกันก่อนเนี่ยเราก่อนที่จะถึงเซเว่นเข้าใจไหมคะเราก็เลยเรียกเขาซื้อตรงนั้นแล้วเราก็เอาลอตเตอรี่ถือไปด้วยนะแล้วเราก็ไปแลกตังค์ให้เขาคือไปกดตังค์เสร็จแล้วเราก็ไปแลก
สรุป
หายวันที่15
ที่มารู้ว่าหายวันที่15
ค่ะเพราะว่า15เรารู้ว่าหายตรงนั้นแต่ว่ายังหวยก่อนหวยออกแต่มาถูกนี่หลังจากนั้นเราก็รู้ว่าเราถูกเราก็ยังบอกพี่สาวอุ้ยฉันถูกลอตเตอรี่ฉันถูกลอตเตอรี่ทีนี้เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ของเรา
งวดวันที่ 16
ความที่พี่สาวพูดมันไม่ใช่ของเรามันไม่เป็นไรเอางวดใหม่
อืม
ใช่ไหมเพราะเราไม่เห็นลอตเตอรี่แต่เราก็พยายามหาแล้วก็เราก็พยายามถามหาคนขายลอตเตอรี่ตลอด
แต่ก็ไม่เจอ
เราพยายามหาไม่เจอค่ะ
ไม่เจอ
แต่ในมุมหนึ่งนะครับคุณป้าค่อนข้างเครียดกับตอนนี้มากเราเข้าใจได้นะคนปกติแล้วไม่เคยเป็นข่าวพอเป็นขึ้นมาก็จะมีความเครียด แล้วก็ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาที่คนถามว่าทำไมเพิ่งมาเอาเรื่องก็เมื่อกี้คุณป้าก็เล่าแล้วว่าก็ตามแต่ตามในแบบชาวบ้านตามเองก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหนก็ยังไม่รู้นะว่าต้องเริ่มต้นยังไง วันนี้ก็จะได้มีความกระจ่างว่าทรัพย์มันมูลค่า24 ล้านถ้าเรามองว่าเป็นลอตเตอรี่กระดาษใบเดียวถ้ามันไม่ถูกก็ใช่แต่ว่าถ้ามันถูกขึ้นมามันก็คือ24 ล้านแล้วถ้ามันหายขึ้นมา แล้วมันมีคนเอาไปขึ้นมันก็ต้องว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป